เพิ่งมาถึงหมาดๆสั่งออนไลน์มาจากยะลานะคะ โอ้ มาไกลนะเนี่ย เดินทาง2 วัน
2 วันที่นางอบอ้าวอยู่ในนี้นะยังไม่มีเวลาเลยเราก็ ให้พยายามเอาเขาออกมาจากกล่องก่อนนะ เพราะว่าถ้าอยู่ในนี้นานๆเสี่ยงที่จะแบบจะเน่า จะเฉา มากขึ้นไปอีกนะคะเพราะว่ามันอบอ้าวเนาะแล้วก็ไม่มีอากาศถ่ายเท
Okay.
ถ้ายังไม่มีเวลามาทำอะไรกับเขาก็เอาออกจากกล่องก่อนนะคะ แต่ชีวิตจริงก็คือ <laughs> ช่วงที่ยุ่งมากๆเนี่ยบางทีอยู่ในกล่องไปเกินอาทิตย์นะคะอันนี้ก็ไม่ควรนะเกือบ10 วัน โชคดีที่เป็นพวกหัวบอนนะเขาก็เลยว่าเขาก็ยังอยู่ได้อยู่แต่ถ้าเป็นต้นไม้เนี่ยคุณผู้ชม เนี่ยนะเราก็อุตส่าห์สั่งซื้อมาแล้วเนาะเราก็ต้องแบบ ใส่ใจเขาหน่อยนะคะนี่ก็แพ็คมาอย่างนี้นะ
Okay.
นอนมาอย่างนี้นี่ โฉมหน้าของนาง ช่วงนี้ก็จะ คลั่งไคล้เงินไหลมาเป็นบ้าเป็นหลังไปนิดนึงนะคะ ดูไปเขาก็มีเสน่ห์ ไม่แพ้พวกบอนนะคะซิงโกเนียมเนี่ย
ลวดลายมีสีสันที่แบบ สวยคลาสสิกนะในความรู้สึกนะ ก็เลยจะพยายามเก็บ สะสมพวกซิงโกเนียมทั้งหมดนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนาะ
แล้วก็พวกออมนี่ก็เป็นซิงโกเนียมเหมือนกันนะ แพ็คมาค่อนข้างโอเคอยู่นะนอนแอ่งแมงในกล่องก็อยู่ได้แบบอยู่รอดปลอดภัยนะคะ อันนี้คือโฉมหน้าของซิงโกเนียม Three Kings หรือเงินไหลมาสามกษัตริย์นะคะ นี่เป็นยังไงคุณผู้ชมฉายาของเขาก็คือต้นไม้ของเคนนะคะ <laughs> แว่วๆมาว่าน้องเคนภูมิภูมิเนี่ยเขาประมูลขายต้นไม้เนาะ หลังๆในช่วงโควิดเขาก็ดาราพวกดาราเขาก็มา จับธุรกิจขายต้นไม้เป็นล่ำเป็นสันคือเขาขายได้หมดแหละนะด้วยความเป็นคนมีชื่อเสียงนะบางคนก็ ขายของแบรนด์เนมของใช้ของกินอะไรก็ว่าไปนะ แต่ส่วนหนึ่งเขาก็หันมา ปลูกต้นไม้ขายต้นไม้นะคะ ช่วงโควิดนี่เขาก็มา เปิดประมูลต้นไม้นะคะ เพื่อที่จะเอาเงินไปช่วยบริจาคซื้ออุปกรณ์การแพทย์นะช่วยผู้ป่วยโควิดที่อาการหนักนะ ก็ถือว่าเป็น ไอเดียที่ดีนะคะ เพื่อส่วนรวมเนาะ ซิงโกเนียม Three King หรือว่าเงินไหลมาสามกษัตริย์นะคะได้ข่าวว่า น้องเคนเขาขายได้ถึงต้นละ 4,000 กว่าบาทนะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นล็อตประมูลหรือเปล่าหรือขายส่วนตัวนะคะก็เลยเริ่มที่จะแบบเป็นที่เล่าลือนะ <laughs> ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบ ราคาหลักสิบนะเดี๋ยวนี้ก็พุ่งเป็นหลักหลายร้อยพันก็มีนะคะเนี่ยอย่างที่ดาราขายกันก็เป็นหลักพันเนาะ
Okay.
ฟอร์มนี้ก็เป็นฟอร์มเด็กๆอยู่เลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเนี่ย มีรากแล้วนะคะ เขาก็คง วางข้อมานั่นแหละก็คือวางข้อใบเดียวแล้วตอนนี้ เลี้ยงไปสักพักหนึ่ง เนี่ย 2-3 เดือนเขาก็เริ่มแตก นี่มีรากอากาศแล้ว เนี่ยมี3ใบแล้วใช่ไหมแล้วก็จะขยายเลยเนี่ย <laughs> มีรากอากาศทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็จะตัดเฉือนตรงนี้แหละอันนี้เหลือใบเดียวก็จะรอดไหมเนาะน่าจะรอดอยู่นะอายุก็น่าจะหลายเดือนละต้นนี้ ก็จะตัดตรงนี้ไปล่อรากในน้ำนะคะคือเขาก็มีความง่ายนะทั้งที่ในน้ำไม่มีสารอาหารอะไรเลยนะคุณผู้ชม หรือจะใส่ปุ๋ยน้ำไปหน่อยก็ได้นะหรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังไปสักครึ่งฝานะเวลาเราเดี๋ยวเราก็จะทำการ ตัดซะเลยนะไหนๆก็รากเย้ายวนขนาดนี้นะคะเราก็จะตัดกิ่งนี้แต่เวลาตัดต้องระวังนะระวังใบนี้นะคะ
Okay.
โอเค ใช้มีด คมๆของเราที่ทำความสะอาดแล้วนะคะพ่นแอลกอฮอล์นิดนึง
ให้ห่างจากบริเวณรากอากาศลงมาสักหน่อยนะคะสัก1 เซนนะเฉือนออกไปโลด อันนี้ก็เอาปูนขาวหรือปูนแดงมาแต้มตรงรอยแผลนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งรดน้ำให้โดนนะป้องกันการเน่าของกิ่งนะคะ
Okay.
นี่เป็นน้ำเปล่านะคะ เติมเครื่องดื่มชูกำลังนิดนึงเพื่อความสดชื่นนะ ก็ หลังจากนั้นก็เอากิ่งที่เราเพิ่งตัดสดๆนี่แหละแช่ลงไปโลด
Okay.
ไม่ถึง2 อาทิตย์นะรากก็จะยาวพืดๆทั้งยาวทั้งใหญ่นะคุณผู้ชม <laughs> ก็จะมีความใหญ่ขึ้นคือรากอากาศนี่หน้าที่หลักๆเขาก็คือเกาะเกี่ยวกับไม้หลักใช่ไหมคะแล้วก็ดูดความชื้นจากอากาศนะก็คือรากจริงที่อยู่ใต้พื้นดินนะแต่ถ้าเขาได้ลงดินหรือว่าลงน้ำแบบเนี้ยเขาก็จะพัฒนาเป็นรากจริงนะคะก็คือจะช่วย กันทำมาหากินนั่นแหละถ้าเขามีรากอากาศเยอะรากตัวนี้ก็จะกลายเป็นรากจริงเนาะ หลักการน่าจะประมาณนั้นเพราะว่าเราล่อรากแบบนี้รากเขาก็จะโตขึ้นนะคะโตทั้งยาวแล้วเราก็สามารถลงปลูกได้เราจะเลี้ยงในน้ำแบบนี้
Okay.
ก็ได้เหมือนกันเขาอยู่ได้นะคะแต่ว่าถ้าได้ลงดินแล้วมันก็จะโตเร็วกว่านะเพราะว่าจะมีสารอาหารเยอะแยะมากมายเนาะ โอเค อันนี้ก็จะวางไว้ในที่ร่มนะคะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันนะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเลยนะคะเพราะดูวัสดุปลูกอันนี้ ก็มีแค่ขุยมะพร้าวกับ ปุ๋ยละลายช้านะคะเราก็จะใช้สูตรดินปลูกสูตรพัฒนาแล้วของเราเนี่ยนะคะ เปลี่ยนไซส์กระถางขึ้นอีกหน่อยนะ เขาจะได้ ทำมาหากินได้เต็มที่นะก็จะได้แตกกิ่ง มีรากอากาศออกมาให้เราได้ขยายไปเรื่อยๆนะคะเงินไหลมาสามกษัตริย์หรือว่า Syngonium Three Kings นะคะไม้ในกระแสนะอันนี้หาซื้อออนไลน์นี่ก็ราคานี่ หย่อนลงมากว่าไหลมาด่างขาวอยู่นิดนึงนะคะก็จะเป็นหลักร้อยนะอันนี้ ที่เคยเจอก็เกือบ400นะต้นหนึ่งแต่ว่าโตกว่านี้นิดนึงแต่อันนี้พอดีไปเจอโดยบังเอิญนะคะ195 บาทรวมส่งนะ แล้วก็เป็นไม้วางข้อแต่ว่าก็มีรากอากาศเนี่ยมีให้เราได้ขยาย กิ่งนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตนะทั้งกิ่งที่เราล่อรากในน้ำ
Okay.
นะตอนไหนที่จะลงปลูกได้แล้วก็ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้ เนี่ยต้นเดิมเลยนะคะเจ้าซิงโกเนียม Three Kings เงินไหลมาสามกษัตริย์นะคะ
Okay.